สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้อยู่กับซีรีส์การแจกโค้ดนะคะ เป็นโค้ดใหม่นะคะ ใส่ได้จริงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปกิจกรรมมาวีหรือว่าคลิปแจกโค้ดใหม่ๆนะคะ ถามว่าโค้ดวันนี้จะได้อะไรนะคะ ก็จะเป็น skin กับฮีโร่ถาวรนะคะ ก็จะมีอยู่สองตัวนะคะ อยู่ในตำแหน่ง carry นะคะ ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นโค้ดตัวมอเลนนะคะ เป็นอ่ะประมาณนี้เลยอ่ะนี่นะคะนี่เป็นฮีโร่ตัวโมเลนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีฮีโร่แล้วก็ยังไม่มีเหมือนกันก็คือ วันนี้ลองไปใส่โค้ดกันดูนะว่าจะได้จริงไหมอ่ะต่อไปนะคะก็เป็น skin ระดับ heroic ของตัวโมเรนนะคะ นี่ปึ๊บก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะคะ นี่น่ารักแบบนี้เลย heroic นะคะ ถ้าซื้อเลยก็อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบคูปองนะคะ ต่อไปก็เป็นฮีโร่ตัวสลิมนะคะ เราก็ยังไม่มีเหมือนกัน เรายังไม่มีทั้งสองตัวเลยอ่ะนี่ carry เหมือนกันนะสำหรับใครที่ชอบเล่น carry นะคะนี่ต่อไปนะคะก็เป็น skin ของตัวสลิมนะคะ ระดับ heroic นะคะ ซื้อเลยก็สองร้อยเจ็ดสิบคูปองเหมือนกันนะคะ นี่
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ หยุดดูคลิปสักแป๊บนะคะ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ เราขอแนะนำแฟนเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด นะคะ เพจที่รับซื้อขายรหัสเกม ROV นะคะ ที่ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะ ทางช่องเรารับประกันความปลอดภัยได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นะคะ ทักไปที่ทางเพจได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ให้นะคะ
ปึ๊บนี่เป็นประมาณนี้นะคะ และคลิปนี้นะ คือคลิปเนี้ยโค้ดที่เรามาแจกทุกโค้ดคือเราทดลองใส่มาก่อนแล้วนะคะ ก็คือใส่ได้จริงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คลิปนี้เสียงก็อาจจะแบบขาดขาดหายๆก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ คือเราก็อยู่หอหอพักนะคะ ก็เสียงดังมากไม่ได้นะ ต่อไปนะคะ กดที่เข้ามาตรงนี้นะ อันสุดท้ายเลยนะคะ จะเป็นรูปปฏิทินจะเจอคำว่าแลก item code นะคะ กดที่เข้าไปเลยนะคะปึ๊บ แล้วเราก็วางโค้ดไปนะคะ ทุกคนสามารถหยุด pause หรือว่ากด cap ไปแล้วก็พิมพ์โค้ดไปได้นะคะ ก็จะมี ซี ดี อาร์ จี แซด บี แซด ดี เจ็ด หก เอ สาม เก้า ดับเบิลยู จี จี นะคะ กดยืนยันไป มันก็ใส่ได้ ไอ ดี ละหนึ่งครั้งนะคะ เนี่ย คือเราแลกไปแล้วนะทุกคน เรากดเอา RV bug กดยืนยันไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะคะ นี่นะคะคุณแลกรางวัลถึงขีดจำกัดแล้วก็คือ เราอะแลกเราคือเราอะแลกไปแล้วนะคะ ปึ๊บมา แล้วเราก็เข้ามาเอ้ย กดเข้ามาตรง กล่องข้อความนะคะ เราก็จะเจอกับ ระบบตรงนี้เลยก็จะเราเพิ่งแลกวันนี้นะคะ เป็น RV Event Reward นะคะ ก็จะมีเนี่ยนะ เปิดเพื่อลุ้นรับฮีโร่ถาวรนะคะ แล้วก็สกินถาวร ตามที่เราให้ดูไปเมื่อต้นคลิปนะคะ และคิดส่วนฮีโร่สกินหรือเพชรเราคิดว่า ไม่รู้นะคะว่าจะได้เพชรไหม แต่เราก็ไม่อยากได้เพชรนะคะ <laughs> เขาไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะคะ เราก็มาทำการ เปิดพร้อมเอ้ยไม่มีจังหวะให้ลุ้นเลยนะคะ ได้เพชรมาเต็มๆนะคะ ได้มาตั้ง สองร้อย เพชรเนี่ยทุกคน โอ้ my god นะคะ เราก็ทำการ เนี่ยเราสามารถเอาเพชรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราแลกเพชรเป็นอันนี้ไว้ดีกว่า เป็นอ่าร้านค้าเพชรนะคะ แลกเป็นลูกแก้วไว้นะคะ ก็ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสุ่มได้เลยไหมเนี่ย โอ้เราตอนนี้เราก็มีหมดแล้วนะคะเหลืออีกสามวันกระดานถึงจะรีมาใหม่นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร ROV และกิจกรรมโค้ด ROV ใหม่ๆกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ